สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการตลาดสดพระรามสี่วันนี้บุโกะนะคะพาทุกคนมาล่องเรือนะคะ มาที่วัดปากน้ำภาษีเจริญจะพามาไหว้สรีระสังขารของหลวงพ่อสด และก็จะพาไปกินของอร่อย ตามกันไปเลยค่ะ
ตลาดสดพระรามสี่วันนี้พาคุณผู้ชมมาล่องเรือไหว้พระเช็คอินแลนด์มาร์คใหม่กันที่วัดปากน้ำเขตภาษีเจริญกรุงเทพนี่เองค่ะวัดปากน้ำเป็นวัดเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาซึ่งที่ตั้งของวัดแห่งนี้เป็นที่ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยาชื่อของวัดจึงถูกเรียกขานตามที่ตั้งว่าวัดปากน้ำ
นี่ค่ะ วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพ ตรงนี้นะระหว่างที่เราล่องเรือมานะคุณผู้ชมนะก็จะมีสองวัดไม่ว่าจะเป็นวัดปากน้ำกับวัดขุนจันทร์อยู่ตรงข้ามกันเลยสองวัดนี้ถือว่าเป็นการล่องเรือที่คุ้มนะมาเที่ยวทั้งที่คุณผู้ชมค่ะได้ทั้งสองวัดเลยโอ้โหสวยงามมากจริงๆเลยเนาะดูสิ
ไฮไลท์เด็ดของการล่องเรือในคลองบางกอกใหญ่ก็คือความงามของพระมหาเจดีย์มหารัชมงคลที่ตั้งตระหง่านโดดเด่นเป็นสง่าเคียงคู่กับพระพุทธธรรมกายเทพมงคลซึ่งวิจิตรสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ
กราบนมัสการท่านเจ้าคุณค่ะ
อ่าเจริญพรโยมพิธีกร
ค่ะ วันนี้บุโกะมาที่วัดปากน้ำภาษีเจริญก็เลยอยากจะให้
อ่าอ่าอ่า
ท่านเจ้าคุณนะคะช่วยพาเดินชมหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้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 
ได้ค่ะกราบนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพรเดี๋ยวตามตามมาแล้วกันหัวใจของวัดเลยมันมีอยู่ประมาณ สามสี่ อย่าง
ค่ะ
อันดับแรกเลยคือพระอุโบสถ
พระอุโบสถ
อ่าอุโบสถวิหารลานพระเจดีย์เนี่ยเห็นไหมอ่าโดยเฉพาะพระอุโบสถแต่ว่าเนื่องจากว่าเรามาที่เจดีย์แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันว่าเป็นหัวใจของของวัดเหมือนกันโดยเฉพาะที่เจดีย์แห่งนี้ก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ชั้นห้าพระบรมสารีริกธาตุนั้นเป็นหัวใจของเจดีย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พระมหาเจดีย์มหารัชมงคลเป็นเจดีย์ที่มีความสูง แปดสิบ เมตร ภายนอกเป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างศิลปะยุครัตนโกสินทร์กับล้านนาค่ะ ภายในมี ห้า ชั้น แต่ละชั้นก็มีชื่อ มีกุศโลบาย และมีการใช้งานที่แตกต่างกันไปค่ะ
อันนี้เป็นเจดีย์แก้ว
อ๋อ
เป็นเจดีย์แก้วเป็นเจดีย์แก้วจำลอง
ค่ะ
อ่า เป็นศิลปะผสม
ค่ะ
อ่าระหว่างรัตนโกสินทร์แล้วก็ล้านนา
อ๋อ
อ่าถ้าเราสังเกตดีๆบริเวณด้านบนน่ะ
ค่ะ
จากจากที่ใต้ใต้พระพุทธรูปทองคำเล็กๆเหลืองลงมานั้น
ค่ะตรงนั้นค่ะ
อ่าด้านบนนั้นเป็นศิลปะของล้านนา
อ๋อค่ะ
แต่ว่าต่ำกว่านั้นลงมานี้เป็นศิลปะของรัตนโกสินทร์
ก็คือเป็นการผสมผสานกัน
ประยุกต์ประยุกต์กันระหว่างรัตนโกสินทร์กับล้านนา แล้วก็ได้แบบมาจากวัดโลกโมลีที่จังหวัดเชียงใหม่ด้านหลังพระพุทธรูปองค์นั้นเนี่ยจะมีสถูปเล็กๆอยู่
อ่า ค่ะ
ด้านในเนี่ยบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอยู่
เดี๋ยวผมขออนุญาตไหว้ตรงนี้เลยใช่ไหมครับอาจารย์ค่ะโอเค
ได้ได้อ่าได้เลยได้เลยได้เลย
ครั้งหนึ่งในชีวิตสำหรับชาวพุทธแล้วการได้ไหว้และขอพรพระบรมสารีริกธาตุถือเป็นมงคลสูงสุดของชีวิตค่ะ ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุจะอยู่ที่ชั้นห้าของพระมหาเจดีย์แห่งนี้ หากคุณผู้ชมจะมาขอพรวันธรรมดาจะต้องเดินขึ้นบันไดนะคะ เพราะลิฟต์จะเปิดให้บริการแค่วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นค่ะ ไหว้ขอพรพระบรมสารีริกธาตุเสร็จแล้ว เจ๊บุ๊กก็ไม่พลาดที่จะให้พระอาจารย์พาไปชมพระใหญ่ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าของพระมหาเจดีย์แห่งนี้
พระอาจารย์ขาเมื่อกี้บุโกะล่องเรือมาจากทางแม่น้ำ
ได้ได้ อ่าอ่า
แล้วเห็นอย่างที่บอกว่าพระพุทธรูปใหญ่มากๆเลยเพื่อนๆแบบไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกาฝั่งยุโรปเนี่ยพอเวลาเจอบุโกะบอกอยู่มาจากประเทศไทยใช่ไหมเคยเห็นภาพนี้บอกว่าใช่คือวัดปากน้ำ
ได้ อ่า อ่าอ่า เจดีย์กับพุทธรูปนี้สองส่วนนี้เกี่ยวเนื่องกันนะ
ค่ะ
เดิมทีเนี่ย หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จเนี่ยมีความดำริในการที่จะสร้างพระพุทธรูปเนี่ยก่อนที่จะสร้างเจดีย์นี้พระพุทธรูปองค์นี้สร้างด้วยทองแดง
ค่ะ ค่ะ
ทองแดง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเป็นโลหะ
โอ้โห ก็ต้องมีความหนักมาก
หน้าตักกว้าง สี่สิบ เมตร สูง หกสิบเก้า เมตร พระพุทธรูปในประเทศไทย ถ้าทำด้วยโลหะองค์ใหญ่ขนาดนี้พระอาจารย์ชื่อว่ายังไม่เคยเห็น
ก็น่าจะเป็นที่วัดปากน้ำแห่งแรก
อ่า ใช่ตอนนั้นเนี่ยช่างที่มีความชำนาญการในการสร้างศิลปะวัตถุใหญ่ขนาดนี้แล้วทำมาจากโลหะในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีสเกลในในในการคำนวณไม่ให้ error ความผิดเพี้ยนของพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้ต้องใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วย
ค่ะ ค่ะ
เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าสร้างขึ้นไปแล้วเกิดความ error เนี่ยแทนที่จะสวยงามก็กลายเป็นไม่สวยงามไปเลย
อ่าถูก
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยทางหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จก็เลยติดต่อไปทางประเทศจีนให้ช่างจีนซึ่งเขามีประสบการณ์ในการสร้างแบบนี้มาก่อนโดยการหล่อเป็นชิ้น
ค่ะ
เป็นชิ้นเป็นเหมือนจิ๊กซอว์นะ
แล้วค่อยส่งมา
ใช่มาเป็นตู้คอนเทนเนอร์มาทางเรือแล้วมาประกอบที่นี่แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นการสร้างก็ตามการประกอบก็ตามเป็นช่างจากประเทศจีนทั้งหมด
จากประเทศจีนมาที่มาที่ประเทศไทยหมดเลย
มา มามาที่เมืองไทยทั้งหมด
ถือว่า
พระพุทธธรรมกายเทพมงคลเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิทำจากทองแดงทั้งองค์สูง หกสิบเก้า เมตร หน้าตักกว้าง สี่สิบ เมตร เพิ่งผ่านการสมโภชแล้วเสร็จไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งจุดนี้เองถือเป็นจุดที่ช่างภาพทั้งไทยและเทศนิยมมาถ่ายภาพแล้วก็แชร์กันในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะทำให้นักท่องเที่ยวนิยมมาชมความสวยงามและความวิจิตรการตาของพระมหาเจดีย์มหารัชมงคล และพระพุทธธรรมกายเทพมงคลเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ
ตอนที่สร้างเจดีย์เสร็จใหม่ๆเนี่ยนักท่องเที่ยวที่มาเยอะมากเลยคือนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นนะ
ชาวญี่ปุ่น
แล้วก็ยืนพื้นมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันถึงขนาดว่าเขาเอาไปลงในนิตยสารเป็นคู่มือนักท่องเที่ยวเขาเลยว่าถ้าคุณมาประเทศไทยหนึ่งในสิบสถานที่ที่คุณควรจะมาคือเจดีย์แห่งนี้ guideline นักท่องเที่ยวใช่ในหนังสือนักท่องเที่ยวเขาเลยนะมีปีนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนมาเยอะมากที่เราเห็นนั้นคนจีนจะมาเยอะมาก
ของญี่ปุ่นเลย ที่วัดปากน้ำเลยตรงนี้เลย ทั้งนั้นเลยบุ๊กบอกว่าวันนี้ประมาณ
จะมาเยอะมาก
เกือบแป ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นชาวจีนทั้งหมด
อ่าจะมาเยอะมาก ใช่มาเยอะมากถ้าเรามีโอกาสมาได้มาถ่ายได้มาเห็นพระมหาเจดีย์แล้วได้มาเห็นพระพุทธรูปใหญ่แล้วเราควรจะไปสักการะ
ค่ะ
พระมหาเถระที่คิดดำริในการสร้าง
ค่ะ
สองสองส่วนนี้ด้วย
ค่ะ
ซึ่งก็คือหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์แต่ว่าท่านมรณภาพไปแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้ทำการพระราชทานเพลิงศพสรีระสังขารท่านยังอยู่ต้องมีโอกาสไปกราบได้
ค่ะ
หลวงพ่อสดตอนท่านนั่งปฏิบัติธรรมเนี่ยเกิดนิมิตเห็นองค์พระใหญ่ขนาดนี้ในนิมิตของท่าน
ซาลาเปาดับเบิ้ลไข่ ด้านบนโชว์ด้วยไข่เค็ม ด้านในมีไข่พะโล้
หืมยี่สิบบาท เนี่ย ดูดิไส้แน่นจุ่มก่อนซอส ไปจิ้มกับกระเทียมเจียว เพราะมันจะได้กรอบอืม
สุดยอด
บะจ่างที่นี่ขายวันละหกร้อยลูก
ซาลาเปาก็ห้าหกร้อยลูก
ขนมจีบกับหมาม้า
ประมาณพันลูก
คุณพระ
ตลาดสดพระรามสี่